สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
วันนี้จะมากินขนมจีนกันนะทุกคน
ค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นขนมจีนแกงเขียวหวาน
ที่เพิ่งจะทำเสร็จนะคะทุกคน
ค่ะ นี่นะคะ แกงเขียวหวานเรา เป็นแกงเขียวหวานไก่นะคะ เดี๋ยวเราก็ราดกันเลย ตรงนี้อดซ่อมเอากัน สักครู่ค่ะ
ทุกคนดูดิไก่เน้นๆเลยอะ
มะเขือเด้งได้
<laughs> มะเขือเด้งนะ อืม แม่ว่าหนูว่านะหมูเต็มด้วยเลย
<laughs> น้องนิวน้ำลายไหลแล้วค่ะ
โอ้ คนที่เคยกินก็ต้องรู้นะคะว่าจะเป็นยังไง ค่ะ แล้วก็จะทำการคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ
ค่ะ น้องคุกเลยค่ะ ทำการเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อย พร้อมกินกันเลยค่ะ น้องนิวเริ่มเลย เอาเลยค่ะ
กินตรงไหนกันดีเลือกไม่ถูก ทุกคนดูดิ
เราเปลี่ยนมั่งค่ะ
เปลี่ยนบรรยากาศนะคะบรรยากาศด้วย
วันนี้เรากินนอกบ้าน สองคนแม่ลูกวันนี้กินนอกบ้านค่ะ
ใช่ค่ะ มันก็จะเย็นๆนิดนึงกล้องจะอยู่นะคะ สามสองหนึ่งไป อืม ทุกคน
นี่ค่ะ
อร่อยมากเลยทุกคนเส้นนุ่มมากเลยอะ เลือดค่ะ มีเสียงรบกวนนิดนึงนะคะ กินนอกบ้าน
<laughs> เนื้อไก่ค่ะ ตั้งแต่ทำคลิปนะคะ น้องนิวทานเผ็ดได้เยอะ
เส้นนุ่มมากทุกคน ยิ่งเป็นของโปรดเลยนะ โอ้ <laughs> กระเด็นเลย อืม ก็จะมีเสียงการแจ้งเตือนนิดนึงนะคะ คนใหญ่ๆ อืม อร่อยมากเลยทุกคน
อร่อยค่ะ
อืม
ยืดขาก่อน
เส้น
เพราะนั่งข้างนอก
ไก่
นี่ค่ะ
น้ำส้มเหมือนเดิมนะคะ
ไม่กระดูก ใช้เนื้อล้วนๆไม่อร่อยค่ะ
อืม
ไม่อยากกินใหญ่เลย
ทุกคน texture ดีมากเลยอ่ะ
นี่นะคะ จะหมดแล้ว นั่งกับพื้นลำบาก
ก็คือว่าจะเปลี่ยนบรรยากาศค่ะ
พอดีน้องนิวอยากกินข้างนอก
ข้างนอกมันลมเย็น texture ดีแล้วก็มีแสงเยอะค่ะ
มีเสียงหมาด้วยค่ะ
<laughs>
มีเสียงรถด้วย
ไม่ดีตรงที่เสียงนะคะ <laughs> ตัวคนเสียงมา มีเสียงปกติด้วยนะ ถือว่าอร่อยนะคะ เส้นเขานุ่มมาก
อ่ะ
ตามไป
นี่นะคะ ก็หมดแล้วเหลือแต่ไก่ เพราะว่าเวลากินข้าวเหนียวขนมจีน ก็จะต้องกินขนมจีน
จะกินแต่หมูไม่ได้
โอเคนะคะ ฝากกดฝากกดไลค์ กดกระดิ่ง กดแชร์ กด subscribe ให้น้องนิวด้วยนะคะ และคลิปหน้าเราเจอกันใหม่ค่ะ วันนี้ เอาน้องนิวพูดแล้ว
ก็วันนี้ต้องขอบคุณนะคะที่ดูจนจบนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ